สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอน เรื่องการดูแลสุขอนามัยทางการเพศนะครับ เดี๋ยวจะเปิดโปรเจคเตอร์นะครับ การดูแลสุขอนามัยทางเพศของเพศหญิง อวัยวะสืบพันธุ์แห่งเพศหญิงประกอบด้วยส่วนสำคัญคือ ส่วนที่ปรากฏภายนอกร่างกายมีปากช่องคลอดกับเนื้อสองชั้น รูเปิดของท่อปัสสาวะ ส่วนที่อยู่ภายในร่างกาย เช่น ช่องคลอด มดลูก รังไข่ การดูแลรักษาความสะอาด อวัยวะเพศหญิงมีความสลับซับซ้อนมากกว่าเพศชาย ย่อมมีสิ่งที่สกปรกต่างๆ จากเหงื่อไคล น้ำมันธรรมชาติ ปัสสาวะ และตกขาว ตลอดจนฝุ่นละอองต่างๆ มาเกาะติดได้ง่าย การรักษาความสะอาดจึงควรเอาใจใส่เป็นพิเศษ ควรทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกวันเช้าเย็น ด้วยน้ำและสบู่ ซับให้แห้งด้วยผ้าหรือกระดาษอ่อนเพียงเบาๆ การถูแรงๆ อาจทำให้เกิดเป็นแผลได้ ควรพิถีพิถันในการทำความสะอาดตามรอยย่นรอยจีบต่างๆ ของอวัยวะเพศ หลังการขับปัสสาวะและอุจจาระ ควรทำความสะอาดชำระเช็ดจากข้างหน้าไปข้างหลัง และล้างด้วยน้ำ ไม่ควรใช้กางเกงในที่รัดแน่นหรืออับเหงื่อ การล้างช่องคลอดเพื่อรักษาความสะอาดภายในเป็นความคิดที่ผิด เพราะเป็นการทำลายเชื้อแบคทีเรียที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ทำให้เชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราชนิดที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเกิดขึ้นแทน และบางครั้งอาจมีการแพ้ยาที่ใช้ด้วย การรักษาความสะอาดช่วงมีประจำเดือน ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษกว่าปกติ ในช่วงที่มีประจำเดือน การอาบน้ำควรเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิปกติ ไม่เย็นจัดจนทำให้หนาวสั่น ไม่ร้อนจนเกินไป ไม่ควรอาบน้ำในสระสาธารณะ หรืออ่างอาบน้ำ อวัยวะเพศควรฟอกล้างด้วยสบู่ และไม่ล้างเข้าไปในช่องคลอด ทุกครั้งที่เปลี่ยนผ้าอนามัย ควรฟอกล้างอวัยวะเพศก่อนแล้วซับให้แห้ง เมื่อผ้าอนามัยเปียกชุ่ม ควรเปลี่ยนผ้าใหม่ การปล่อยเอาไว้โดยไม่เปลี่ยนผืนใหม่ จะทำให้อวัยวะเปียกชื้นมาก ผิวหนังจะเกิดผื่นคัน หรือเปื่อยลอกได้ง่าย ผ้าอนามัยที่เปียกชุ่ม พอเลือดแห้ง ผ้าอนามัยจะแข็งทำให้กดหรือเสียดสี ทำให้ผิวหนังของอวัยวะเพศและขาหนีบอักเสบ ซึ่งจะเจ็บแสบมาก